เทคนิคการถ่ายสวนสนุกให้มีชีวิตนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่สวนสนุกในคลิปนี้ครับผมจะสอนถ่ายรูปสวนสนุกให้มีชีวิตนะครับ ภาพถ่ายสวนสนุกเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะทำให้มีชีวิตนั่นก็คือการถ่ายภาพให้มีการเคลื่อนไหว ผมจะมาถ่ายชิงช้าสวรรค์นะให้มันมีการหมุนนะครับให้มันมีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันหมุนอยู่จริงๆ ภาพถ่ายในวันนี้จะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวทุกคนตามไปดูภาพถ่ายกันครับ โอเคครับในตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาตั้งกล้องในการถ่ายชิงช้าสวรรค์แล้วนะครับเทคนิคในการถ่ายชิงช้าสวรรค์เนี่ยให้มันมีชีวิต เราจะต้องมีขาตั้งกล้องแล้วก็ใช้ speed shutter ที่มันช้านะครับพอใช้ speed shutter ที่มันช้าเนี่ยมันจะทำให้เราได้ชิงช้าสวรรค์เนี่ยที่มีการหมุนอยู่ที่มันเคลื่อนไหวอยู่จริงๆนะครับทำให้ภาพถ่ายเนี่ยดูเหมือนมีชีวิตเดี๋ยวเราไปดูภาพถ่ายกันนะครับว่าเราจะได้ภาพถ่ายแบบไหนบ้างตามไปดูกันครับ ลองนำเทคนิคดีๆแบบนี้ไปปรับใช้ในการถ่ายภาพของทุกคนดูนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการถ่ายภาพนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ